ทุกคนค่ะ มีกล่องใหญ่ๆ เบ้อเร่อเบ้อร่านะคะ อันนี้เป็นของขวัญ เป็นของฝากนะคะ เป็นของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จาก FC ส่งมาให้นะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณในความมีน้ำใจเนาะ เพิ่นมีน้ำใจ เพิ่นคิดฮอด เพิ่นจั่งค่อยเอามาฝากนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ FC ผู้น่ารักนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ มาพ้อกันกับ Two nid lifestyle นะคะ มื้อนี้นะคะ ทูนิดมีอะไรจะมาให้ดู อันมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะเนาะ อันเพิ่นส่งของมาให้นะคะ ส่งกล่องโทรมาถามทูนิดว่าอันขอที่อยู่ว่าซั่นว่า ทูนิดก็ว่ามันสิส่งมาหน่อยๆ พี่น้อง ส่งมากล่องบักใหญ่ค่ะ แล้วเบิ่งแหน่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เป็น FC ที่น่ารักมากๆ นะคะ ขอบคุณ FC มากๆ นะคะ เพิ่นอันอยากให้กินนะคะ อันใดแซ่บเพิ่นก็อยากให้กินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องมาเบิ่งโลดค่ะ กล่องบักใหญ่ ทูนิดเอาแกะไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ ทูนิดละอึ้งเลยค่ะ กล่องบักใหญ่บักโตนะคะ <laughs> พี่น้องเบิ่งแหน่ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆ เลยนะคะ อันนี้เป็นขนมครองแครงเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากมายนะคะ อันบ่เป็นหยังดอก ทูนิดบ่อยากแกะให้เบิ่งซะก่อนนะคะ เพราะว่าอันบ่อยากให้แบบว่ามีมีดมีหยังอยู่ในกล่องนะคะ ทูนิดก็เลยแกะให้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ สดๆ ใหม่ๆ เลยค่ะ ของเพิ่งมาตอนบ่ายๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือขนมครองแครงบ้านรักขนมเนาะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณ FC เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะ ป๊าด ส่งมาตั้งว่าหลายพี่น้องค่ะ ต้องว่าลังบักใหญ่ บ้านรักขนมนะคะ อันนี้ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อได้นะคะ บ้านรักขนมที่อยู่ตามนี้เลย เดี๋ยวทูนิดจะโพสต์ลงใน YouTube อีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ บ้านรวยขนมนะคะ Homemade by mommy นะคะ เบอร์โทรก็จะตามนี้เลยนะคะ ทุกคน 0836765189 นะคะ เบอร์ติดต่อเนาะ แล้วก็มี ID Line ด้วยนะคะ SBANN นะคะ ID Line นะคะ พี่น้องคะ ทูนิดละดีใจให้ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ แกะสู่เบิ่งก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นทูนิดก็สิเอาไปให้แม่เอาไปวัดนะคะ แล้วก็จะเอาไปให้ยายกินด้วยนะคะ เอาไปให้พี่น้องกินนำ ถ้าแซ่บก็สิติดใจแบบนี้พี่น้อง พี่น้องแซ่บ ที่ทูนิดกัดทั้งคำไม่ได้ เพราะว่าเพิ่งไปเฮ็ดฟันมาหมู่บ้านค่ะ แซ่บพี่น้อง แซ่บค่ะ กรอบนอกนุ่มในอยู่ค่ะ แซ่บ ขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลยนะคะ แซ่บอีหลีค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ แซ่บ ดูความเปราะนะคะ ดู แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ได้แข็งนะคะ ไม่ได้แข็งแบบไอ้นั่นนะคะ แซ่บ กรอบนอกนุ่มในค่ะ งานพี่น้องค่ะ ขอบคุณจากใจนะคะ ขอบคุณหลายๆ ทูนิดปลื้ม ปลื้มอีหลีค่ะ จนแบบบ่รู้ว่า บ่คิดว่าเพิ่นสิเอ็นดูขนาดนี้นะคะ ก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนะคะ แซ่บค่ะ แซ่บ ถ้าดูแล้ว ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปติดตามในคลิปของ Two nid lifestyle นะคะ เดี๋ยวทูนิดจะโพสต์ลงนะคะ ที่เป็นภาพนี้นะคะ นี่ที่อยู่ติดต่อเลยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่คอยสนับสนุนนะคะ แล้วก็ให้ความรักความเอ็นดูมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ทุ nid บ่คิดบ่ฝันนะคะว่า เพิ่นสิส่งมาให้หลายขนาดนี้ พี่น้องคะ อร่อยมากกรุบกรอบ กรอบนอกนุ่มในนะคะแซ่บ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ เพิ่งส่งของมาถึงมื้อนี้ตอนประมาณบ่าย 3เนาะค่ะเนาะ รถส่งของมาส่งนะคะ ทุ nid ก็นึกว่ามันสิน้อยๆบัดเอามาพี่น้องค่ะกล่องบักใหญ่บ่เลิ่งบ่ล่า เนี่ย บ้านรวยขนมนะคะ บ้านรวยขนมขอบคุณมากๆนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อันใดแซ่บเพิ่นก็อยากให้กินขอบคุณในความรักความเอ็นดูนะคะ